สวัสดีครับผมนายธนคงนี้ครับ
สวัสดีครับผมศิรวิทย์ ศิริสวัสดิ์ครับ
ครับวันนี้ผมมาโชว์วงจร 74193 นะครับ2ตัวก็จะเป็นวงจร binary 8 บิตนะครับก็คือจะนับค่าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมจะมาโชว์ค่านับขึ้นนะครับครับมาชมกันเลยครับ ใช้เข้าอัตโนมัติครับ
หลักการทำงานก็จะเหมือน 193 ปกตินะครับ แต่เวลาเราจะมาทำเป็น 8 บิต เราแค่เอาขา borrow ของ
Carry ค่ะ carry
เอาขา borrow ของตัวแรกมาเข้าเขาดาว
แล้วก็
ของอีกตัวหนึ่งแล้วก็เอา carry มาต่อเขา up
ครับผม
นอกนั้นต่อเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ เหมือน 193 ทุกประการเลยครับ
ครับต่อไปนะครับก็คืออันนี้ผมโชว์แล้วนะเดี๋ยวขออีกสักบิตหนึ่งโอเคครับต่อไปผมมาโชว์ เขาดาวนะครับเริ่มกันเลยครับ ก็คือสับ เปลี่ยนขา นับขึ้นไปใส่ กาวแล้วก็เอาคล็อกไปใส่นับลงนะครับ
เอานำขึ้นไปใส่ขาบวก
ครับผม
ครับคอก นับลงครับ
ครับนับลงครับ
ครับ มันก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวลองดูอีกสักบิตหนึ่งนะครับ ครับผมขอจบการรายงานไปเท่านี้ครับขอบคุณครับ